สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนา ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข้าวกขหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ ก็หลังจากโดนพายุฝนไปเมื่อวานนะครับ ตกอย่างหนักเลยนะครับสามชั่วโมง ก็ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้าวที่ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ต้นสูงนะครับ ผมต้องบอกก่อนกข หนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ย ต้นสูงนะครับ รวงใหญ่รวงยาวนะครับ นี่นะครับ ลักษณะรวงนะครับรวงใหญ่รวงยาวนะครับ นี่ นี่นะครับรวงใหญ่รวงยาวก็ประมาณนี้นะครับ นี่ลักษณะเม็ดใหญ่ยาวนะครับ มีหางเล็กน้อยนะครับ ต้องพูดอย่างนี้มีหางเล็กน้อย ลักษณะ ข้าวดังกล่าวก็ โดนฝนไปเมื่อคืนนะครับตั้งแต่บ่ายสองเมื่อวานนะครับโดนฝนตั้งแต่บ่ายสองเมื่อวาน ลักษณะกข หนึ่งร้อยเจ็ด ไม่มีลักษณะ ล้มนะครับแปลว่าข้าวเนี่ย ค่อนข้างจะ ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ ในฤดูฝนนะครับถึงมันจะมีเม็ดลายเม็ดดำบ้างนะครับ หรือว่าอาจจะมีขี้รีบบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีหนึ่งว่า เมล็ดเนี่ยตอนเป็นน้ำนมหมดเนี่ยเขาจะได้ เนื้อแป้งนะครับได้เนื้อแป้ง ได้เนื้อเมล็ด ได้ความอวบของเมล็ดหรือว่าความอ้วนใหญ่ของเมล็ดแค่ไหนนะครับและ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะมีปัญหาอะไรอีกหลังจากที่ เราทำกขหนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยกระทบฝนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือฝนตกอากาศไม่เปิดนะครับ นี่นะครับเม็ดก็มีลายมีดำบ้างเล็กน้อยนะครับเป็นเรื่องปกติเนาะ ก็เดี๋ยวรอเขาเข้าเม็ดเต็มที่นะครับรอเขาเข้าเม็ดเต็มที่แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าน้ำหนักดีไหมนะครับ แล้วข้าวเนี่ย มีลักษณะอ่อนแอแค่ไหนเพี้ยเพอระบาดหนักหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในลักษณะอืมก็ ถือว่า เราเราเราโยกเนี่ยรู้เลยนะครับ ก็แปลว่า หนักใช้ได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองพิงดูก่อน ก็ถือว่า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยจากที่เราโยกดูอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย โอเคนะครับถือว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์ในฤดูฝนนะครับเอกลักษณ์ที่ผมรู้สึกได้ว่าข้าวร้อยเจ็ดจะมีนะครับก็คือ น่าจะปลูกในฤดูฝนเนี่ย ไม่ล้มแน่นอนครับต้นสูง และก็ไม่ล้มนะครับ แล้วแปลงนี้หว่านในอัตรายี่สิบห้านะครับกิโลกรัมต่อไร่นะครับ ไม่เกือบเกือบยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับอยู่ประมาณนั้นนะครับนี่นะครับลักษณะ ก็ถือว่าโดนลมโดนฝนไปนะครับ ตั้งแต่บ่ายสองนะครับยัน หกโมงเย็นนะครับหรือหนึ่งทุ่มนะครับค่อนข้างไม่มีอาการล้มเลยนะครับแค่เอียงนะครับต้องบอกก่อนว่าแค่เอียงนะครับลักษณะ เป็นข้าวที่มีกลิ่นหอมนะครับ ใบห่อนะครับใบห่อ ช่วงแรกมีอาการหนอนม้วนใบระบาดหนักอยู่เนาะแต่ก็ ถือว่ารอดหนอนม้วนใบมาก็ออกรวงได้ปกตินะครับยังไม่เจอปัญหาใดที่ มันทำให้เกิดปัญหารุนแรงนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ เนี่ยนะครับลมโยกเห็นไหมลมโยกลมโยกก็ยังไม่มีอาการล้มนะครับถือว่า ข้าวต้นแข็งต้นแก่งดีนะครับเมล็ดปกตินะครับ นี่คือลักษณะ รวงนะครับนี่ นี่นะครับ ก็ยาวดีนะครับยาวยาวถือว่ายาวเกินหนึ่งคืบนะครับหนึ่งคืบมือ ลักษณะรวงก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นน้ำหนักกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับหญ้าริมหัวคะนานะครับ ช่วยให้ข้าวเราเนี่ยไม่ล้มได้นะครับ ถามว่าหญ้าริมคะนาเนี่ย มีประโยชน์อะไรไหมก็ตอบตรงนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ และข้าว สูงมากนะครับนี่สูงมากนะครับนี่ขนาดผมอยู่ยืนบนหัวคะนานะครับ ยังอยู่ระดับน่าจะอยู่ประมาณหน้าอกนะครับความสูงของข้าวเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณหน้าอกนะครับ ก็แปลงนี้ออกทีหลังสุดนะครับเนื่องจาก อย่างที่บอกนะครับเราระบายน้ำออกไม่ได้นะครับก็คือเราทยอยระบายน้ำออกแล้วนะครับหมดเนี่ยหมดนี่คือระบายน้ำออกแล้วนะครับ แต่มันระบายน้ำออก ไม่หมดนะครับไม่หมด แต่มันก็มีข้อดีของการระบายน้ำออกไม่หมดอยู่หนึ่งอย่างนะครับมันจะช่วยพยุงต้นข้าวเมื่อลมมาปะทะหนักๆเนี่ยฝนตกลมปะทะหนักเนี่ย ต้นข้าวก็อาจจะ ใช้น้ำเนี่ยในการพยุงไม่ให้ล้มได้นะครับแต่ถ้าเราปล่อยน้ำแห้งในฤดูฝนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีโอกาสที่ ข้าวเราเนี่ย จะล้มได้ง่ายนะครับต้องระมัดระวังเรื่องการระบายน้ำ ออกเร็วเกินไปนะครับต้องค่อยๆระบายออกเนาะอันนี้ผมยัง ไม่ได้ฉีดอะโมเล่นะครับ แต่เราจะหายาคล้ายๆมาฉีดแต่ตอนนี้เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอให้เขา งวยเต็มที่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะฉีดเนี่ยไล่เก็บนะครับ ถามว่าจำเป็นต้องฉีดไหมจริงๆก็ไม่ได้จำเป็นนะครับแต่เราก็จะฉีดไงเพราะว่าเร่งระยะสุดท้าย ถามว่าเราฉีดรอบสุดท้ายหรือเร่งระยะสุดท้ายเพื่ออะไรนะครับต้องตอบตรงนี้ก่อนเราฉีดเพื่อบางจุดที่ยังออกไม่หมดยังอวยไม่หมดเนี่ยเราฉีดเพื่อให้เขาได้รับสารเต็มที่นะครับ มันจะได้เมล็ดที่ดีขึ้นนะครับ มันเป็นความเชื่อด้วยนะครับเป็นความเชื่อด้วยแล้วก็เป็น สิ่งที่เรามองว่ายาเรามันเหลือครับต้องพูดว่ายาเหลือ ครับนี่นะครับลักษณะต้นข้าวนะครับสูงนะครับค่อนข้างจะสูงเลย นะครับ ก็ต้องมองว่ามัน มันเป็นไอ้นี่ด้วยนะครับมัน ยามันเหลือด้วยนะครับยาเมื่อยามันเหลือปุ๊บเราก็ จะทำการฉีดนะครับ ไอเม็ดลายเม็ดดำถามว่าเกิดไหมผมว่าเกิดไอช่วงลักษณะที่ข้าวเนี่ย มันออกมากระทบฝนเนี่ยเหมือนไอชุดเนี่ยเพิ่งออกทีหลังแล้วมาโดนฝนเมื่อวานเนี่ยมีปัญหาเรื่องเม็ดอยู่แล้วนะครับ ส่วนไอที่ออกก่อนงวยก่อน ไม่มีปัญหาครับไอพวกที่ออกมาก่อนแล้วมันเจอปัญหาเรื่องฝนฝนอะไรอย่างเงี้ยไอไอพวกนี้รอดครับไม่เจอ ไม่เจอปัญหาแน่นอนนะครับน่าจะได้ดีอยู่ นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีว่ามันจะได้ดีหรือเปล่านะครับ และอีกจุดเด่นที่ ผมมองว่าถ้าเป็นพันธุ์อื่นนะ ถ้าเป็นพันธุ์อื่นนะครับผมบอกก่อนถ้าเป็นพันธุ์อื่นไม่ว่าจะเป็นห้าสี่ห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดเก้า นะครับสี่หนึ่งถ้าเจอลักษณะข้าวรวงแบบนี้นะครับออกรวงมาเป็นแบบนี้แล้ว เจอลมนะครับเจอลมเจอฝนแบบเมื่อคืนนี้นะครับหรือว่าเมื่อวานเย็นเนี่ยนะครับหมดแล้วนะครับล้มหมดแล้วแต่ห้าเจ็ดยังไม่ล้มนะครับ นะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับกขหนึ่งร้อยเจ็ดยังไม่มีอาการล้มนะครับก็ซึ่งหมายความว่า ข้าวอาจจะน้ำหนักไม่ดีนะครับหนึ่งเรื่องเนาะข้าวกขหนึ่งร้อยเจ็ดอาจจะน้ำหนักไม่ดี นะครับมันถึงได้ไม่ล้มนะครับสอง เราหว่านบางนะครับช่องว่างระหว่างต้นข้างล่างเนี่ยนะครับช่องว่างระหว่างต้นข้างล่างเนี่ย มันอาจจะ บางนะครับแค่รวงมันชนกันเฉยๆ นะครับเราก็ต้องมองในในเชิงแบบนี้นะครับมันถึงได้ไม่ล้ม และอย่างสุดท้ายเลยก็คือ ผมมองว่า ต้นมันแข็งนะครับกขหนึ่งร้อยเจ็ดต้นแข็งต้นแก่งนะครับ ค่อนข้างจะโดนลมโลโดนลมลู่นะครับไม่เป็นไรนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลู่ให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเราเราพิงล้มลงไปแล้วนะครับนี่อันนี้คือลักษณะน้ำนะครับเต็มปิบเลยกำลังระบายอยู่ครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ยไม่ล้มนะครับนี่ นี่นะครับ โอเคนะครับแปลว่าข้าวน้ำหนักยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลูบให้ดูนะครับนี่ เดี๋ยวเรากำกำให้ดูนะครับ นี่นะครับลักษณะ ก็ยุบยุบอยู่นะก็ถือว่าน้ำหนัก ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่เลยแหละ ก็ถือว่าเหวี่ยงอยู่ครับหนักอยู่ แต่มันก็ยังไม่หนักเท่าไหร่แปลว่าน้ำนมยังเข้าไม่สุดเม็ดนะครับเดี๋ยวเราต้องฉีดไล่ก้มอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ เนี่ยคุณก็ดูเนี่ยมาก็จะมาก็ฝนจะมาอีกแล้วนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ตอบโจทย์ในฤดูฝนได้ดีนะครับ สามารถทำในฤดูฝนนะครับ ทำในฤดูฝนได้เลยแหละนะครับกขหนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยหรือว่าทำในฤดูร้อนเข้ามาสู่ฤดูฝนถือว่าเป็นข้าวที่ ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์เกษตรกรชาวนาได้แน่นอนนะครับ เรื่องเมล็ดดำเมล็ดลายอันนี้ ต้องเข้าใจนะครับผมว่ามัน อาจจะเกิดมากกว่าพันธุ์อื่นนิดหน่อย เข้าใจตรงคำว่าเกิดมากกว่าพันธุ์อื่นนิดหน่อยไหมครับอย่างเช่น ถ้าเราปลูกพันธุ์อื่นเนี่ยเราอาจจะเห็นเม็ดดำเม็ดเม็ดดำเม็ดลายน้อยแต่เราปลูก ร้อยเจ็ดเนี่ยเราอาจจะเห็นเยอะขึ้นนะครับถึงเราจะฉีดยาป้องกันมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นได้ชัดคือมันเกิดในลักษณะที่ข้าวออกรวงมาเจอฝนแบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยออกมาเนี่ยไม่มีแดดไม่มีแสงข้าวตากเกสรไม่ได้แล้วก็โดนฝนชะอันนี้เกิดแน่นอนนะครับส่วนที่งวยแล้วออกแล้ว ก็ไม่มีปัญหาเห็นนะครับว่าหญ้าเนี่ยมันมีประโยชน์ คุณเข้าใจตรงนี้ไหม ถ้าคุณสมมุติว่าคุณตัด ตัดริมคะนาเกลี้ยงเลยนะสมมุติว่าคุณตัดริมหัวคะนาเนี่ยเกลี้ยงเลยไม่มีหญ้าเลย ข้าวตรงเนี้ยล้มแปะดินแปะน้ำไปแล้วเมื่อข้าวตรงนี้ล้มแปะดินแปะน้ำปุ๊บมันก็จะพาไอ้พวกข้างในเนี่ยล้มหมด เหมือนมันเปิดช่องล้มได้มันก็จะล้มหมด ผมถึงได้ไม่ทำการตัดหญ้าริมคะนาครับเนื่องจาก เราตัดไปแล้วอ่ะเราเห็นผลเสียครับผลเสียของมันเลยก็คือเมื่อเราตัดหญ้าริมคะนาเนี่ย ข้าวที่อยู่ริมคะนาเนี่ย มันได้ที่โล่งเข้าใจไหมครับช่องมันโล่งคราวนี้ลม มันพัดปุ๊บเนี่ย มันก็จะล้มนะครับมันก็จะล้มเอียงแล้วคราวนี้ก็จะพาล้มทั้งนานะครับ มันก็จะเป็นอีกมุมที่ผมมองว่าควรจะเอาหญ้าริมคะนาไว้ก่อนนะครับ ไม่ควรตัดนะครับส่วนใครจะตัดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่ล้มก็ดีไปส่วนใหญ่มันจะล้มนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เป็นอันว่าถือว่าตอบโจทย์ ได้ดีเลยนะครับในระดับหนึ่งนะครับลักษณะข้าวดังกล่าวเนี่ย ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับ นี่นะครับลักษณะเม็ดนะครับ นี่นะครับลักษณะเม็ดก็มีบ้างเม็ดลายเม็ดดำนะครับ แต่ต้นแข็งครับถูกใจตรงต้นแข็งนี่แหละไม่ล้มนี่แหละถูกใจตรงนี้แหละครับ ที่ผมถูกใจเขานะ ก็เดี๋ยวรอฉีดเร่งสุดท้ายก็อาจจะใช้โดรนฉีดครับเดี๋ยวรอระบายน้ำลงไปให้เหลือน้อยกว่านี้ และเดี๋ยวเราก็ใช้โดรนฉีดเก็บทีเดียวนะครับ เพราะว่า เราต้องดูความเสี่ยงก่อนว่า ถ้าเราระบายน้ำออกหมดได้แล้วฝนทิ้งช่วงเราถึงจะฉีดไล่เป็นรอบสุดท้ายเพราะว่าถ้าน้ำเยอะอย่างเงี้ยเราไปฉีดมันมีสิทธิ์ล้มได้สูงนะครับ แต่ก็ เดี๋ยวฉีดไล่ก้มสุดท้ายนะครับตอนนี้ก็ไว้สภาพนี้ก่อนก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับส่วน อาร์ เจ สามสิบสาม เดี๋ยวก็จะมาใส่ปุ๋ยรับท้องแล้วนะครับต้นเริ่มกลมแล้วโอเคนะครับไปก่อนครับ